สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับนะก็เช้านี้นะครับนะมากับนะครับนะ มากันเช้าเช้าเลยนะครับนะก็เตรียมตัวนี่แหละนะครับนะในเรื่องของการแพ็คของนะครับนะเตรียมจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าวันนี้นะครับนะเช้านี้นะครับกับผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับผมนะครับเป็นสินค้าที่นำเข้านะครับนะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะเป็นสินค้าเขาบอกบอกว่ามีคุณภาพนะครับนะเป็นสินค้าแบรนด์เดียวนะครับนะที่จดลิขสิทธิ์นำเข้านะครับนะจากบริษัทดีซูซ่านะครับ International Incorporation นะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่มีปัญหาสุขภาพก็สามารถที่จะมาดื่มนะครับนะคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของบ้านสมุนไพรชัยมงคลได้นะครับนะก็เช้านี้เนี่ยนะครับนะก็เดี๋ยวจะส่งนะครับมีทั้งหนึ่งขวดนะครับในในเรื่องของโปรโมชั่นด้วยนะครับนะใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์นะครับใครที่อยากได้สินค้านะครับนะเอาไว้ดื่มเอาไว้ทานกันเนาะเสียงโอเคอยู่เนาะนะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงสัญญาณก่อนนะครับนะว่าเสียงสัญญาณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ
นะครับกับผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้เสียงชัดแจ๋วเลยนะครับนะหรือว่าใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับนะอยู่ที่จังหวัดอื่นเนี่ยนะครับนะเป็นอย่างไรบ้างเสียงสัญญาณเป็นอย่างไรนะครับบอกผมหน่อยเร็วนะครับนะช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า สัญญารับฟังอยู่จังหวัดไหนนะครับนะแล้วก็เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดมาบอกกันหน่อย นะครับบางทีเนี่ยต่างจังหวัดนะครับนะคือมีปัญหาเรื่องอะไรหนึ่งสัญญาณนะครับนะคลื่นไม่ดีบางทีนี่อยู่ไกลนะฝนตกนะฝนตกปุ๊บสัญญาณก็เสียแล้วนะครับนะสัญญาณดูไม่ได้สัญญาณฟังไม่ชัดนะครับนะหลายๆอะไรหลายๆอย่างนะครับนะมาก็มาประกอบกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะก็รับชมอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรนะครับนะก็บอกกันหน่อยละกันนะครับมาเพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยนะครับนะแล้วก็ทีมงานเนี่ยอยู่ทั่วประเทศไปหมดนะครับนะตรงภูมิภาคต่างๆนะครับนะอยู่ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลอโรฟิลของเพจเรานะครับนะเราก็บริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับใครอยู่ที่ไหนนะครับนะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรนะครับนะหรือว่าสนใจหรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลเนี่ยเอาไป ก็เรียกว่าเอาไปดูแลสุขภาพนะครับนะหรือว่าอยากได้เป็น บริการเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าไม่สะดวกโอนนะครับบางคนบอกว่าโอ้อยู่ในป่าในเขาผมเคยไปเจอแล้วนะครับไปส่งเองเลยนะครับนะอยู่ในป่าในเขาเนี่ยนะครับนะแต่อยากได้คลอโรฟิลอ่ะนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับนะก็ ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางนะครับเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับนะก็ดูแลสนับสนุนในเรื่องของความสะดวกของลูกค้านั่นแหละนะครับนะสะดวกแบบไหนอยากได้แบบไหนก็สามารถทักนะครับนะแล้วก็ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้แล้วกันนะฮะกับผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับนะสองสีสองแบบนี้นะครับเป็นคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในของบ้านสมุนไพรชัยมงคลเหมือนกันนะครับนะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่นะครับนะตัวนี้นะครับนะตัวสีฟ้าเนี่ยก็เขาก็จะได้รับเครื่องหมายฮาลาลนะครับนะนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ หมายฮาลาลเหมาะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับผมอันนี้นะครับฮาลาลมีอย.รับรองนะครับนะถูกต้องสวัสดีพี่นิลอกิยอครับผมนะสวัสดีดาวราย อัพนี้ด้วยสวัสดีครับวันนี้เช้านี้เป็นยังไงบ้างเนาะฝนนราธิวาสตกไหมครับนะฝนนราธิวาสตกไหมนะ ส่วนใหญ่ภาคใต้เนี่ยฝนจะตกบ่อยนะครับนะฝนส่วนใหญ่ภาคใต้เนี่ยฝนจะตกบ่อยนะครับนะ ก็เนี่ยนะครับเนี่ยสีฟ้านะครับก็จะได้รับเครื่องหมายฮาลาลเหมาะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับนะสินค้าก็จะขายดีมากๆเนี่ยอัพนี้จะขายดีมากๆเลยนะครับนะอยู่ที่นราธิวาสนะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะสั่งสีฟ้านี่แหละเพราะสีฟ้าเนี่ยนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลเหมาะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับเหมาะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมดื่มทานเข้าไปแล้วนะครับนะก็จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกก่อนนะฮะดีท็อกลำไส้ก่อนเลยนะครับนะดีท็อกลำไส้กินเข้าไปเนี่ยสามถึงเจ็ดวันปุ๊บนะครับนะใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีมันจะขี้ออกมาเลยนะครับมันจะขี้ออกมันจะขับของเสียที่มันตกค้างที่มันที่มันเกาะอยู่ตามผนังลำไส้เนี่ยของเราเนี่ยออกมานะครับนะกินเข้าไป สามถึงเจ็ด วันใครลำไส้ไม่ดีขี้แตกก่อนเลยนะอันดับแรกสองนะครับนะก็จะช่วยในเรื่องของระบบเลือดนะวันนี้ถ้าระบบระบบเลือดเราไม่ดีเลือดน้อยเลือดจางทาลัสซีเมียปวดหัวไมเกรนชาปลายมือปลายเท้าอัมพฤกษ์นี่นะครับมันจะช่วยขับแล้วก็สลายไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดแล้วก็ช่วยขับพิษในเลือดทำให้เลือดเราสะอาดนะครับเลือดเราสะอาดปุ๊บนะครับเวลาเรากินอะไรเข้าไปสารอาหารวิตามินต่างๆนะครับมันก็จะเข้าไปสู่ระบบระบบกระแสเลือดแล้วก็ในระบบกระแสเลือดนั้นนะครับมันก็จะนำพาไปเลี้ยงส่วนของเซลล์ต่างๆที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เรานั่นเองนะครับนะพี่นี้บอกว่าอะไรนี่ ฝนตกค่ะนะวันนี้กรีดยางไม่ได้นะเห็นไหมนะครับส่วนใหญ่ภาคใต้เนี่ยยิ่งจะเข้าหน้าฝนแล้ว เอ่อทางภาคทางภาคใต้นะครับผมไปเที่ยวมานะครับบรรยากาศดีมากๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าฝน <laughs> ฝนเยอะนะครับฝนกับร้อนนะฮะรู้สึกว่าจะหลักๆเราจะมีสองฤดูนะครับนะฝนกับร้อนหน้าหนาวเขาจะไม่ค่อยมีนะครับนะหน้าหนาวเขาก็จะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับฝนกับร้อนเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับนะสองฤดูนี้นะครับนะกรีดยางไม่ได้นะวันนี้กรีดยางไม่ได้ไม่เป็นไรครับวันนี้กรีดยางไม่ได้ก็ไปขายคลอโรฟิลล์เพราะเรามีอาชีพเสริมอาชีพรองอยู่นะครับนะอาชีพเสริมอาชีพรองเป็นรายได้หลักแล้วก็เป็นรายได้เสริมนะครับนะกับใครหลายๆคนที่ได้ดื่มได้ทานคลอโรฟิลล์แล้วแล้วก็เปิดใจนะครับในเมื่อสินค้ามันกินดีแล้วอ่ะใช่ไหมในเมื่อสินค้ามันกินดีแล้วในเมื่อสินค้ามันกินดีกินดีเสร็จปุ๊บยังไงครับก็สามารถที่นำสินค้าดีๆแบบนี้เอาไปบอกต่อนะครับให้กับคนที่เรารักได้นะครับไปบอกต่อรับรองเลยครับไม่ถูกด่าแน่นอนไม่ถูกด่าพ่อแน่นอนไม่ถูกด่าแม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อ่าสามารถที่จะนะครับนะโอ้น้ำหยดนะครับมีนั่งใต้เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับนะที่ปทุมธานีนะฝนตกนะครับนะก็อากาศดีๆแหละเช้านี้แดดก็มีด้วยแล้วก็เพาะเม็ดพันธุ์ไว้นะครับนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะเดี๋ยวจะเป็นต้นอะไรนะเดี๋ยวรอดูก่อนให้มันโตก่อน <laughs> เดี๋ยวจะมาอวดนะกลัวโชว์ไปแล้วเม็ดมันไม่งอกขึ้นมา อายนะครับนะโอเคนะครับนะจบไปแล้วเนาะสีฟ้ามีเครื่องหมายฮาลาลเหมาะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยสั่งซื้อสินค้าก็ต้องดูด้วยมีซีลป่ะมีซีลห่อหุ้มอย่างมิดชิดครับนะมีซีลพลาสติกห่อหุ้มอย่างมิดชิดมี คิว อาร์ code ครับแสดงว่าใครเป็นคนเบิกสินค้าออกจากบริษัทสแกนไปปุ๊บจะรู้เลยครับนะใครเป็นคนเบิกสินค้าเนาะอันนี้คือนะครับสินค้ามีคุณภาพนะครับนะไม่ต้องกลัวของปลอมของลอกเลียนแบบแล้วก็สิ่งที่จะทำให้เรามั่นใจอย่างหนึ่งก็คือสั่งซื้อกับสินค้ากับตัวแทนจำหน่ายนะครับนะเท่านั้นนะครับนะท่านจะได้สินค้าล็อตใหม่ไม่หมดอายุนะครับเป็นสินค้าของแท้ความเข้มข้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะมาถึงสูตรดั้งเดิมของเราดีกว่านะครับอันนี้เป็นพระเอกเลยนะพระเอกของบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชุมคนแล้วก็จะมีตัวนางเอกนางเอกก็คือจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์แองเจิลนะครับซึ่งดูแลเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงนะครับนะอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงก็คือนะครับนะอวัยวะ นะครับของเสียในมดลูกนะครับนะตัวผลิตภัณฑ์แองเจิลก็จะช่วยในเรื่องของเนี่ยขับของเสีย ขับของเสียในมดลูกนะครับนะ ปวดท้องเมนเป็นตกขาวหนาวในอกมดลูกสกปรกคันภายในมีกลิ่นติดเชื้อง่ายหน้าท้องใหญ่มีลมเข้าออกทางช่องคลอดได้เขาเรียกว่าเป็นโรคสามีเบื่อนั่นเองนะครับนะเวลาอย่านอนกับสามีเงี้ยนะครับนะรู้สึกนะครับไม่ค่อยฟิตไม่ค่อยกระชับนะใครที่อยากจะฟิตอยากจะกระชับนะครับนะแล้วก็ไม่เขาเรียกว่า ระงับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะครับยากลิ่นภายในช่องคลอดนะครับน้ำทีมีกลิ่นนะครับตกขาวมีกลิ่นโอ้อันนี้น่ากลัวมากๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับนะเป็นโรคสามีเบื่อสองนะครับนะภัยร้ายภัยเงียบนะที่จะตามมาในอนาคตนะครับที่จะตามมาทำให้เราเนี่ยนะครับนะเป็นก็เรียกว่ามีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับ ปากช่องคลอดนะครับมะเร็งปากช่องคลอดอะไรต่างๆมีเชื้อรา มีเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มันสะสมอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอย่าปล่อยให้มันลุกลามนะครับนะจนกลายเป็นมะเร็งนะครับอ่าคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะกล่องสีฟ้าเอ้ยกล่องสีเขียวกล่องนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้านะครับนะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะกล่องนี้สินำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะก็มีอย.นะครับมีอย.จดแจ้งนะครับก็จะเขียนไว้เลยไหมนี่ Make in ยู เอส เอ เห็นไหมครับ Make in ยู เอส เอ นะครับนะก็จะเขียนไว้คลอโรฟิลล์ liquid คลอโรฟิลล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเนี่ย liquid คลอโรฟิลล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับนะนี่คือความบริสุทธิ์ที่เขาระบุไว้ข้างกล่องอย่างชัดเจนนะครับจดแจ้งเลขอย.ครับมีอย.ไทยแล้วก็อย.สหรัฐอเมริกานะนี่รับรองรับประกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่านะครับนะเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะครับนะถ้าสินค้าไม่มีคุณภาพนะครับนะ มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ยาวนานนะครับมาถึงสิบแปดปีปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่สิบเก้าแล้วนะครับนะก็อยู่กันมานานอ่ะนานมากนะครับนะนานมากเลยนะครับนะก็ใครดื่มใครทานเลยซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับนะซึ่งเมื่อก่อนนี้ราคาปกติราคาดั้งเดิมเลยจะอยู่ที่ขวดละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะขวดหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท อันนี้มันจะต้องบอกว่ามันเป็นหัวเชื้อนะครับนะเวลาเรากินเนี่ยเวลาเราเอาไปกินเอาไปดื่มเนี่ยนะครับเราจะเอาหัวเชื้อมันไปผสมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ากินเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กินเลยกินเข้มข้นแบบนี้ได้นะครับนะมันก็จะดีกับร่างกายนะใครที่เป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอาหารต้องกินหัวเชื้อครับนะใครเป็นแผลเบาหวานแผลอะไรก็ช่างน้ำร้อนลวกนะครับใช้หัวเชื้อคลอโรฟิลล์ทานะครับแผลจะแห้งและหายไวมากแล้วก็ดื่มทานด้วยนะครับนะดื่มทานด้วยคลอโรฟิลล์เนี่ยจะไปช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดครับนะเพิ่มออกซิเจนในเลือดทำให้เลือดมีออกซิเจนนะครับทำให้แผลแห้งและหายไวนะครับนะมากๆนะครับนะใครที่ใช้อยู่ใครที่เคยใช้ใครที่เคยดื่มเคยทานแล้วก็จะรู้นะครับนะก็จะรู้นะครับวันนี้ก็นะฮะ นี่แหละมาคุยกันนะครับในขณะที่กำลังจะแพ็คของนะครับนะแพ็คของเตรียมจะจัดส่งสินค้านะครับให้กับลูกค้าในวันนี้นะครับนะก็จะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าในวันนี้ก็ เลยมาไลฟ์สดนะครับมาพูดคุยกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนะจะได้มีเพื่อนคุยในระหว่างการทำงานเนาะนะครับนะวันนี้ผมว่า ฟ้ามันก็ครึมๆอีกนะน่าก็น่าจะตกอีกนะครับวันนี้ นะครับนะสวัสดีคุณกฤษพรอ่อนมาเสนนะครับนะเข้ามาทักทายกันนะครับในไลฟ์สดนี้ก็บอกว่าอะไรเนี่ยสวัสดียามเช้าค่ะทุกๆคนเลยเนาะนะครับนะสวัสดี ดื่มทุกวันสุขภาพแข็งแรงดีค่ะนี่นะครับนะใครดื่มใครทานแล้วก็จะรู้ว่าสุขภาพร่างกายอย่างตัวผมเองนะครับนะทำคลอโรฟิลล์ตรงนี้มาปีนี้ย่างเข้าปีที่ที่หกแล้ว นะครับก็ดื่มคลอโรฟิลล์กันอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็ทำคลิปวิดีโอนะฮะที่กินคลอโรฟิลล์แล้วเก็บขวดไว้นะครับนะเยอะแยะมากมายเลยนะสามารถเข้าไปดูได้นี่นี่คลิปนะที่ YouTube พิมพ์คำว่าประเสริฐทองโตเข้าไปนะครับนั่นก็จะเจอในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของนะครับคลิปวิดีโอต่างๆนะครับที่ผมได้เก็บไว้นะครับที่ผมได้ลงไว้ไม่ว่าจะเป็นเคสผู้ป่วยต่างๆนะครับที่ดื่มทานคลอโรฟิลล์แล้วสุขภาพดีขึ้นนะครับนะแล้วก็คลอโรฟิลล์ที่ผมกินนะครับแล้วก็เก็บขวดไว้โอ้เยอะแยะมากมายครับสี่ปีย่างเอ่อห้าปีย่างเข้าปีที่หกนะครับนะผมเริ่มทำตั้งแต่ปี ปีหกสิบนะครับนะหกสิบปีนี้หก หกสี่ใช่ไหมหกสี่ สี่ปีห้าปีนะครับนะย่างเข้าปีที่หกนะครับนะปีห้าเก้านั่นแหละผมเริ่มทำนะครับนะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อกันนะครับกับปีหกสิบนะครับแล้วก็ มีปัญหาสุขภาพนะครับนะยังไงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ inbox พิมพ์ข้อความเข้ามาหรือว่าจะสามารถที่จะโทรมาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือว่า Facebook นะครับนะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับนะ ไลน์ก็สามารถที่พิมพ์ ไลน์เข้าไปเลยนะครับนะ พิมพ์ไลน์เข้าไปเมมเบอร์เมมชื่อหรือว่าใช้เบอร์โทรเนี่ยค้นหานะครับนะค้นหาไลน์ได้เลยครับนะก็จะเจอกันแล้วก็ สามารถที่จะมาคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมันเข้ามาได้เนาะนะครับนะวันนี้ครับนะสิ่งที่อยากจะมาบอกกันนะครับนะก็เป็นในเรื่องของสุขภาพนี่แหละนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับนะก็ดื่มทานคลอโรฟิลล์แล้วคลอโรฟิลล์ช่วยเรื่องระบบเลือดนะฮะระบบการขับถ่ายขับของเสียในร่างกายออกขับพิษออกจากร่างกายนะครับนะดื่มทานได้มากเท่าไหร่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับผมฝากไว้นะกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับนะคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับนะใครดื่มใครทานแล้วสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับวิธีการสังเกตสั่งซื้อสินค้านะครับนะคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้กล่องสีฟ้าแบบนี้ไอ้กล่องสีเขียวแบบนี้หนึ่งจะต้องมีซีลครับนะ ต้องบอกว่าสินค้าล็อตใหม่ล่าสุดนะครับนะสินค้าล็อตใหม่ล่าสุดเลย นี่นะครับนะสินค้าล็อตใหม่ล่าสุดหนึ่งนะครับจะต้องมีเครื่องหมายแบบนี้นะครับกล่อง best seller ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโลโก้สีเหลืองๆแบบนี้นะครับสองมีซีลพลาสติกห่อหุ้มครับ นะซีลห่อหุ้มอย่างมิดชิดเลยจะต้องไม่มีรอยฉีกขาดสามนะครับมีโลโก้นางฟ้าด้วยนะครับมีโลโก้นางฟ้าด้วยนะนะครับนะโลโก้นางฟ้าสกินสีทองเนี่ยนะฮะติดซีลมาเลยนะครับนะ ที่กล่องนะครับแล้วก็มี คิว อาร์ code ด้วยแสดงว่าใครเป็นคนเบิกสินค้าออกจากบริษัทอันนี้คือสินค้าของแท้ล็อตใหม่ล่าสุดนะครับที่ออกจากบริษัทนะครับผมถ้าอยากได้สินค้าตาม ซึ่งซื้อสินค้าสเปคตามนี้นะครับท่านจะได้ของดีแล้วก็มีคุณภาพสินค้าไม่หมดอายุนะครับอันนี้เป็นสินค้าล็อตใหม่นะครับแล้วก็การันตีด้วยโลโก้เราเลยนะครับนี่ นะครับนะเป็นโลโก้นะครับของเรานะครับนะอันถ้าเกิดว่ามีสินค้าอันนี้นะครับยิ่งมั่นใจได้นะครับเป็นสินค้าจากตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับนะของบริษัทนะครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับนะคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับใครดื่มใครทานแล้วก็สุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับนะ ผสมน้ำดื่ม สิบซีซีต่อน้ำลิตรครึ่งนะครับดื่มแทนน้ำวันละขวดเลยนะครับ เน้นตอนเช้าตื่นนอนก่อนล้างหน้าแปรงฟันหนึ่งแก้วนะครับนะแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งแก้วระหว่างวันครับสามารถดื่มแทนน้ำได้เลยคลอโรฟิลล์เวลาเราเอาไปผสมน้ำนะครับนะคลอโรฟิลล์สามารถที่จะตรวจจับนะครับนะความเป็นกรดเป็นด่างได้ถ้าเกิดว่าน้ำไหนไม่สะอาดนะครับนะน้ำไหนไม่สะอาดมันสามารถที่จะตรวจจับน้ำได้นะครับผสมคลอโรฟิลล์เข้าไปปุ๊บคลอโรฟิลล์จะจับตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นวุ้นเลยนะครับอันนี้คือน้ำไม่สะอาดน้ำไม่ปกตินะให้คุณเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับให้เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็ผสมคลอโรฟิลล์เข้าไปใหม่ครับนะลองสังเกตดูนะครับคลอโรฟิลล์สามารถตรวจจับน้ำได้นะน้ำไม่ดีน้ำไม่สะอาดนะครับนะก็ จะมี ลักษณะอย่างนี้ที่ผมบอกไปนะครับนะก็คุณภาพนะครับถ้าผสมคลอโรฟิลล์แล้วคลอโรฟิลล์ยังสีเขียวอยู่แสดงว่าคุณภาพของคลอโรฟิลล์ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่านะครับนะ ใครซื้อไปนะครับคลอโรฟิลล์ผสมน้ำแล้วเนี่ยสีมันออกจากน้ำตาลหรือว่าออกจากหมองๆนะครับหรือกลายเป็นสีดำนะครับแสดงว่าคุณภาพของคลอโรฟิลล์นั้นเริ่มเสื่อมแล้วครับนะครับเริ่มเสื่อมแล้วคุณภาพ คลอโรฟิลล์นะครับเริ่มไม่มีแล้วนะครับนะสารอาหารที่อยู่ในคลอโรฟิลล์เริ่มที่จะถดถอยลงไปนะครับนะก็ฝากไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลที่นี่ตัวแทนจำหน่ายนะครับนะจังหวัดปทุมธานี นะครับตัวแทนจำหน่ายจังหวัดปทุมธานีนะครับใครดื่มใครทานแล้วสุขภาพดีมีการสั่งซื้อนะครับนะอย่างต่อเนื่องเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งสินค้าให้ตื่นเช้ามาก็นี่แหละครับอยู่กับธรรมชาตินะครับนะก็มาแพ็คของเตรียมของนะครับพร้อมที่จะจัดส่งวันนี้นะครับสินค้าขายดีนะครับนะมียอดสั่งซื้อสินค้านะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับนะใครดื่มใครทานแล้วสุขภาพดีครับวันนี้เอาสิ่งดีๆครับไปบอกต่อให้กับญาติพี่น้องของเราไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆของเราให้ได้มีสุขภาพดีแล้วยิ่งปัญหาโควิดนะครับนะที่มาในล็อตนี้ด้วยในในรอบสามนี้ด้วยนะครับคลอโรฟิลล์ก็ไปช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะถ้าวันนี้ภูมิต้านทานเราดีภูมิต้านทานเราแข็งแรงแล้วนะครับนะโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สามารถที่จะเข้ามานะครับนะทำร้ายทำลายร่างกายของเราได้เพราะภูมิต้านทานเรามีได้ไหมครับนะครับฝากไว้ครับนะกับผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลมีปัญหาสุขภาพสามารถโทรมาที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าติดต่อช่องทางดังกล่าวที่อยู่ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับนะผมประเสริฐทองโตนะครับนะแอดมินดูแลเพจคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะเตรียมตัวแพ็คของนะครับนะจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าในวันนี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจะได้ไม่พลาดนะครับนะวิธีการต่างๆนะครับนะที่ใช้คลอโรฟิลล์เนี่ยบำบัดนะครับนะหรือว่าข้อมูลดังกล่าวก็สามารถที่เข้าไปดูได้ใน YouTube นะครับปัญหาสุขภาพมีทางแก้ครับผมสุขภาพดีไม่มีขายครับถ้าอยากได้ ดื่มคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับผมลากันไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมประเสริฐทองโตแอดมินดูแลเพจลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ